อา อามิตาพุทธ
อามิตาพุทธเอา
ฮะ
ขออภัยที่ล่วงเกิน
อ๋อเรียบร้อยขอโทษนะไปไปไปลุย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 
เร็วเข้า
<laughs> ขอโทษจริงๆนะเหรอถ้าไม่ห่วงเขาบ้างเลยหรือไง
เออเออ
อามิตาพุทธ
ฮะ
คนเราเกิดมาแล้วต้องตายอายุไข จะยาวหรือสั้น ล้วนไม่แตกต่าง
เออ <laughs> ขอบคุณไต้ซือสิงชื่อ กระหม่อมรู้ซึ้งแล้ว กระหม่อมเองก็คิดจะออกบวชที่วัดจีเสียง โดยยึดคำสอนเมื่อสักครู่นี้ต่อไปจะได้ปล่อยวางเลิกคิดถึงสาเหตุการตายของฮองเฮาตวนจิ้ง
เจ้าว่าอะไรนะ
อ๋อกระหม่อมสมควรตายกระหม่อมพูดจาเพ้อเจ้อขออย่าได้ส่งกลิ้ว
ตอนนี้นามข้าคือสิงชื่อ เหตุใดเจ้า ยังเรียกข้าเช่นนั้นอีก ทำให้ต้องนึกถึงเรื่องอดีต
กระหม่อมสมควรตายแล้ว
ลุกขึ้นเถอะ ข้ามีเรื่องจะถาม
ขอพระทัยฝ่าบาท
เจ้าอยู่ในวังหลวง ทำหน้าที่อะไร
เอ่อทูลฝ่าบาท กระหม่อมเป็นรองหัวหน้าองครักษ์หลวงอุ้ยเสี่ยวป้อ ฮ่องเต้ทรงฝากสิ่งนี้มา อ่า
อืม ฮ่องเต้น้อย สบายดีไหม
พระวรกายแข็งแรงดีตอนตีกับกระหม่อมเอ้ยไม่ใช่ตอนซ้อมประลองยุทธไม่เคยชนะพระองค์ได้เลยพระเจ้าค่ะ
อืม หลังได้ขึ้นครองราชย์ เขา มีความสุขไหม
กระหม่อมทราบแค่ว่าพอนั่งบัลลังก์แล้วราชกิจก็ล้นมือเช้าจดเย็นนั่งอ่านฎีกาไม่ยอมเข้าบรรทมพระเจ้าค่ะ ทูลฝ่าบาท หลังจากทรงทราบว่าพระองค์ยังมีชีวิตอยู่ฮ่องเต้น้อยอัดอั้นมากแทบอยากจะติดปีกบินมาหาพระองค์ที่เขาอู่ไถ แต่กลัวว่าจะทำให้งานบ้านเมืองเสียหายก็เลยสั่งกระหม่อมให้รุดมาถวายพระพรก่อน หลังจากนำข่าวไปกราบทูลแล้วฮ่องเต้จะทรงเสด็จมาด้วยตัวเองพระเจ้าค่ะ
อืม บอกเขาไม่ต้องมา
ฮะ
งานราชกิจสำคัญกว่ามาก เขาไม่เหมือนข้า เขาเป็นฮ่องเต้ที่ดี เมื่อครู่ที่เอ่ยถึง ฮองเฮาตวนจิ้ง มีอะไรจะบอกหรือเปล่า
เออเป็นคำพูดที่กระหม่อมบังเอิญได้ยินตอนไหต้าฟู่คุยกับไทเฮา
ไห่ต้าฟู่
พระเจ้าค่ะกระหม่อมเห็นกับตาไหต้าฟู่กับฮองไทเฮาตอนสู้กันในตำหนักฉือหนิงอะ
ฮองไทเฮาเป็นยุทธด้วยเหรอ
พะยะค่ะฝีมือไร้กาจมากด้วยไหต้าฟู่ถูกฮองไทเฮาซัดตายคาที่เลย อ๋อจริงด้วยนะฝ่าบาทป้ายคำสั่งที่ทรงประทานให้นะหลังจากไหต้าฟู่ตายแล้วกระหม่อมจึงเก็บรักษาเอาไว้แทนเออ เออเนี่ย
ใช้ป้ายคำสั่งนี้เหรอ
เอออ๋อผิดแผ่นพระเจ้าค่ะขอโทษเก็บไว้เยอะ อันไหนเดี๋ยว อ๋อ แผ่นนี้พระเจ้าค่ะ
อืม
กระหม่อมยังทราบอีกว่าไต้ซือสิงเตียนคืออดีตหัวหน้าองครักษ์หลวงเฮ่อปาฉา เอ่อ ฝ่าบาท เรื่องที่ทรงบัญชาให้ไหต้าฟู่ไปตรวจสอบเขาได้สืบจนกระจ่างแล้ว หลงชินอ๋องพระสนมเจินฮองเฮาเซี่ยวคังและฮองเฮาตวนจิ้งล้วนถูกฮองไทเฮาฆ่าพะยะค่ะ
<sighs>